โอนจาก MetaMask มานะครับมาแล้วนะครับผม ก็จะเตือนขึ้นมานะครับ Deposit Success นะครับ โอเคมาเช็คนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมโอนมา 178 นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาที่กระเป๋า สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะมา ถอนเหรียญ C คากันนะครับ เพื่อ โอนเข้าไปยัง Binance Exchange นะครับ เพื่อ ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนแล้วก็แลกเป็นเงินบาทนะครับ โอนกลับเข้าประเทศต่อไปนะครับผม ผมก็จะพามา ถอนนะครับ เราก็กดตรง withdraw นะครับ แล้วก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ ในที่นี้ผมจะถอนออกมาหมดเลยนะครับ ผมก็กด max นะครับ แล้วก็ ใส่ตัวเลขนะครับ เช็คบอทนะครับ โอเค แล้วก็กด confirm นะครับ กด confirm ไปเลยครับผม โอเค แล้วก็รอนะครับ รอระบบดำเนินการนะครับ โอเคนะครับ waiting นะครับ ก็รอนะครับ รอสักครู่นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวไปเช็คใน BSC Scan นะครับ โอเค ได้มาแล้วนะครับ 367 นะครับ ก็โดนหักไปด้วยนะครับ ได้มาไม่เต็มนะครับ ได้มาไม่เต็มนะครับผม โอเคครับ ก็ต่อไปเราก็จะมา swap เหรียญนะครับ ก็คือเปลี่ยนจากเหรียญ C คานะครับ เหรียญ CC คานะครับ เดี๋ยวค้นหานะครับ พิมพ์คำว่า CC คานะครับ CC คามาแล้วนะครับ เปลี่ยนไปเป็น ผมจะเปลี่ยนไปเป็น BUSD นะครับ เพื่อโอนเหรียญตัวนี้นะครับ กลับไปยัง เว็บเทรดของ Binance นะครับ Binance Exchange นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเลือกคู่เหรียญเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ยอด จำนวนที่ต้องการ swap นะครับ CC ขาที่เรามีอยู่นะครับ 367.29 CC ขานะครับผม ตรงนี้นะครับ ผมก็จะกด Max ไปเลยนะครับ โอเคครับ แล้วก็รอระบบประมวลผล สักครู่นะครับผม รอระบบประมวลผลก่อนนะครับ ตัว Slippage ผมจะตั้งไว้ที่ 1% นะครับ คือตัว ความคลาดเคลื่อนนะครับ แล้วก็กดตรง enable ครับ enable CC car นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ จ่ายค่าแก๊สไปนะครับ โอเค แล้วก็รอ อีก สักครู่หนึ่งครับ ให้ระบบ มันประมวลผลนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ แอปพูฟแล้วนะครับ เดี๋ยวรอให้ ปุ่ม swap มันขึ้นมานะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับเพื่อนๆ จะใช้เวลาสักนิดนึงนะครับ โอเคครับ ปุ่มมาแล้วนะครับ เราก็กด swap เลยครับ แล้วก็กด ราคาเปลี่ยนแปลงนะครับ กด confirm ครับ แล้วก็มันจะเด้งขึ้นมาให้เราจ่ายค่าแก๊สนะครับ เราก็กดยืนยันจ่ายค่าแก๊สไปอีกนะครับ ค่าแก๊สนี่จ่ายเป็นเหรียญ BNB นะครับ เพราะฉะนั้น ในกระเป๋า MetaMask เราก็ต้องมี เหรียญ BNB ติดไว้ด้วยนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เช็คที่ BSC Scan นะครับผม โอเค ผ่านนะครับ Complete นะครับ โอเคครับผม ก็จะได้ตัว BUSD มานะครับ 92 BUSD นะครับ ทีนี้ก็ มาเข้าที่เว็บเทรดของ Binance Exchange นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Fiat and Spot นะครับ กระเป๋านะครับ แล้วเราก็มาที่ BUSD แล้วมาที่ตัวคำว่าฝากนะครับ โอเค แล้วเราก็มาเลือก Network นะครับ เรามาเลือกที่ BSC นะครับ BSC นะครับ Binance Smart Chain นะครับ แล้วเราก็ทำการ คัดลอกที่อยู่เหรียญเรามานะครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ คัดลอกก็กดคัดลอกนะครับ แล้วเราก็กลับไปที่กระเป๋า MetaMask ของเรานะครับ กระเป๋า MetaMask นะครับผม โอเคครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ตรง BUSD นะครับ แล้วก็คลิกขวา แล้วก็วาง address ที่เราก๊อปมานะครับ ใส่จำนวนนะครับ ในที่นี้ผมจะโอนไปหมดเลยนะครับ ผมก็กด max นะครับ แล้วก็กดถัดไปครับ กดถัดไปนะครับ เพื่อจ่าย ดำเนินการจ่ายค่าแก๊สด้วยนะครับ ต้องมีเหรียญ BNB ติด กระเป๋าเราไว้ตลอดนะครับผม เพราะว่า ในการดำเนินการโอนจ่ายเหรียญส่งเหรียญอะไรต้องจ่ายด้วย BNB ครับผม โอเค ก็รอสักครู่ครับ รอระบบโอนจาก MetaMask มานะครับ มาแล้วนะครับผม ก็จะเตือนขึ้นมานะครับ Deposit Success นะครับ โอเค มาเช็คนะครับ ก็เข้ามาแล้วนะครับ ผมโอนมา 178 นะครับ โอเคครับ แล้วก็มาที่กระเป๋า เช็คดูในกระเป๋านะครับ โอเคครับ เห็นไหมครับ ก็จะยอดก็จะเข้ามาในกระเป๋า Face and Sport ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็มาถ้าจะเปลี่ยนนะครับ ไปเข้าธนาคารก็ต้องโอนนะครับ โอนโดยการเทรดนะครับ เทรดแบบ P2P หรือจะแปลงเหรียญเพื่อโอนคริปโต เหรียญคริปโตเข้าไปจังบัญชี BITKUB สตังโปอะไรที่มีอยู่ในไทยอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะให้ทำให้ดูนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเข้าไปเป็นเงินไทยให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราที่ออกมานะครับ